สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ เรายังคงอยู่กันในเกม Joe Wander ไป โอเค ผมย่อชื่อเกมนะ เพราะว่าชื่อเกมค่อนข้างที่จะยาว เรายังคงอยู่กับนี่ พ่อหนุ่มแรปเปอร์หมวกเขียวคนนี้ ด่านต่อไปคือ นี่ น่าจะเป็น ตรงนี้ใช่ไหม โอเคไป ลุย นี่ไง ปีข้างหน้าเป็นเหมือน พีระมิดขนาดใหญ่ โอเคให้เรา ข้างในเป็นอะไร ข้างใน เป็น เป็น เหมือนแท่น ให้เราเดินไปใช่ไหมได้ โอเค มามุกนี้ใช่ไหม เอาเฮ้ยเดี๋ยว นั่นมัน ไอ้เจ้า สัตว์ประหลาด เราต้องพยายามกระโดด ให้ตรงแท่นที่ว่าไม่หล่นลงไป โอเคมา อ้าวเดี๋ยวอ๋อนี่ตรงนี้ ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อ๋อนี่ อ้าว ก็ไม่บอกเราสักหน่อยว่าให้เรารีบถอยหลังกลับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรารู้จังหวะแล้วคราวนี้ มา เจ้า มนุษย์จระเข้ นี่เราจะต้องยืนตรงที่เป็นแสงนี่ แล้วก็ รอจังหวะในการ เข้าไป มา นี่ ใช้ไฟโจมตีมันซะ แล้วก็เราก็กระโดดกลับ ไปเร็วเลยเร็วพยายามมองหาแท่นที่เป็นแสง นี่ทางขวา โอเคถ้าเป็นแบบนี้เราต้องถ้าเราจับจังหวะได้แปลว่าไม่ยาก คราวนี้ก็ นี่ไง เข้าไป ใช้ไฟเผาเจ้านี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็เตรียมพร้อมในการกระโดด อย่าพลาดอย่าพลาดเด็ดขาด เรื่องกระโดดนี่คือว่าต้องระมัดระวัง ให้มากที่สุด คราวนี้ยังไงอีก อ้าว เฮ้ยลบ โอเค เล่นแบบนี้ใช่ไหมได้นี่ อ้าว เดี๋ยว โอ้ย แบบนี้ถือว่า จับจังหวะ ต้องใช้ความเร็วในการจับจังหวะ ไป มา แล้วก็มาทาง ซ้ายเรารู้จังหวะในตอนช่วงแรกแล้วไม่เป็นไร เราจังหวะอีกทีนึง นี่ แล้วก็เตรียมพร้อมในการ ไป ใช้ไฟเผาเจ้านี่ นะ กระโดดกลับ แล้วก็รอจังหวะอีกครั้งหนึ่ง ตรง นี่ ด้านขวาแล้วก็ รอจังหวะในการ ไป รอเตรียมใช้ไฟในการ เผาเจ้านี่นี่แล้วก็เดินกลับมา แล้วก็มาตรงอย่างตรง อันนี้ ใช่ไหมไม่ใช่นี่ คราวนี้เรา ต้อง กระโดด แล้วก็นี่ แล้วก็ อ้าว เกือบเสียจังหวะ แล้วก็ใช้จังหวะในการโดดนี่เราโดดอยู่แค่2อันนี้นี่ เรียบร้อยคราวนี้ยังไงต่อ คราวนี้ก็เตรียมไปอ้าว นึกว่าจะให้ เราใช้ไฟ ยังต้องรออีกหนึ่งจังหวะใช่ไหมได้ แล้วก็รอจังหวะในการ ใช้ไฟในการจัดการมัน นี่ เรียบร้อยไหม ยังอีกเหรอ ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกัน ตรงไหนอีก ต้องพยายามมองให้ดี พลาดไม่ได้พลาดนี่ถือว่าเริ่มใหม่ทันที แล้วก็ยังไง อ๋อนี่ โอ้คราวนี้คงเรียบร้อยแล้วนี่ เรียบร้อยใช่ไหมอ้าว เรียบร้อย อ้าวยังอีกเลย ยังมีอีกเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไร คราวนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้คราวนี้ถือว่า ใกล้ใกล้ ถ้าเป็นจังหวะใกล้แบบนี้ เราต้องชิงจังหวะในการกระโดดนี่ เราใช้จังหวะในการกระโดดแค่2อัน ให้ไวเลย นี่ จับจังหวะดี อย่าพลาดอย่าพลาด พลาดนี่ถือว่าเริ่มใหม่ทันที ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด อ้าวเฮ้ยเกือบ พลาดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่คราวนี้น่าจะเป็น อ้าวเดี๋ยวโอเคไม่เป็นไร ยังกระโดดทัน เกือบไปโอ้ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย เกือบพลาด ในตรงไหนเราต้องพยายามไปหาจุดที่ โอเคเรียบร้อยคราวนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนี่ ได้ไหม ยังอีกแล้วเนี่ย ยังไม่ชนะอีกใช่ไหม โอ้ยค่อนข้างยากค่อนข้างที่จะยากเอาเรื่องอ้าว แย่แล้วแย่แล้วไม่เป็นไรยังโดดได้อยู่ โอ้ลุ้นเหมือนกันลุ้นมากๆต้องไวต้องไว ถ้าไม่ไวนี่ถือว่า เสร็จแน่นอน โอเคอีกครั้งหนึ่ง ลองดูคราวนี้ว่าจะชนะไหม นี่ ชนะไหมคราวนี้ ยังอีกเลย เรียบร้อย เราได้มาแล้วอีกหนึ่งเป็นเพชรสีทองโอเค เรียบร้อย ไปยังด่านต่อไป สถานที่ต่อไปของเราคือที่ไหน ไปโดดเข้าไปดูกัน คราวนี้เป็น คราวนี้เป็น ดินแดน อ๋อโอเคได้ นี่ เราเปลี่ยนชุดเป็น ออกเป็นแนวซามูไรเลย แต่มันเป็น ไม่น่าจะใช่ซามูไรเป็นแนวออก โอเค ด่านต่อไปก็ ด่านแรกเลยใช่ไหมโอเคไป ด่านแรกเริ่มกันเลย อ้าว ยังไงอีก อ๋อ โอเคให้เรา ใช้เจ้า นี่ คราวนี้เรามาดินแดนเอเชีย คราวนี้เราต้อง ยังไงใช้เจ้านี่ใช่ไหม ยังไงกัน เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง โอเคนี่ไงนี่ไงอ้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวโอเค เราเข้าใจแล้ว ต้องใช้เจ้า บล็อกสี่เหลี่ยมนี้นี่เอง แล้วก็ เราดันบล็อกนี้ไปตรงนี้นี่ตรงนี้ มาตรงนี้มา แล้วก็เราชิงจังหวะเลยเร็วๆต้องว่ายทัน รอจังหวะในการขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเร็ว อ้าว อ๋อนี่ไง จับไว้โอเค แล้วก็กระโดด เลยอย่าหล่นนะ โอเค step ที่1ผ่านไป step ต่อไป คราวนี้อ้าว โอเคยังดีที่ว่าเริ่มตรงนี้ ต้องรอให้ลอยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมได้ จับไว้ แล้วก็รอจังหวะในการลอยขึ้นไป แล้วก็จับเอาไว้อ้าว <laughs> จับไม่ทันไม่เป็นไร อีกครั้งหนึ่งลอยขึ้นไป แล้วก็ เหวี่ยงตัวไป ทีหนึ่ง รอลอยขึ้นไป ต้องลอยในต้องใช้จังหวะในการลอยแบบนี้ ลอยให้ถึงตรงนี้นั่นไง เหวี่ยง โอเคเรียบร้อย step ต่อไปก็เอา ยังไงกัน ยังไง เอา อ๋อ เดี๋ยวไม่เรายังไม่ต้องการขึ้นไม่ใช่ต้องไปนี่ ตรงนี้ แบบนี้ นี่แล้วก็ อ๋อนี่ไม่เป็นไร ขึ้นได้เลยไม่เป็นไรนั่นแหละแล้วก็เอาบล็อกลงมา อ้าวอ๋อนี่ ต้องดันมาตรงนี้เพราะบล็อกมันไม่สามารถ ผ่านตรงนี้ไปได้นี่ แล้วก็ ดันเจ้านี้เข้าไป นั่นแหละแล้วก็ไปเอาบล็อกมา ดันมา แล้วก็ ขึ้นกระบวนกัน ขึ้นไป แล้วก็ ดันให้ลอยผ่านไป นี่ เราจีเนียสอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ถือว่าไม่พลาด อะไรอีกคราวนี้ อ๋อนี่ หมุนเจ้านี่ใช่ไหมได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปเอาบล็อกนั่นจาก อ๋อ นี่ โอเค เข้าใจแล้ว มานี่ เอา ดึงมานี่ ดึงให้ พัดลม ให้ตัวพัดลมนี่ ดันบล็อกนั้นลงมา ได้ไหม อ้าว ไม่ได้ แล้ว หรือว่าเป็น ยังไง หรือว่าเป็นตัวเราที่จะต้อง แล้ว มัน ยังไง หรือว่าต้องกลับไปเอา ทางนี้ ไม่น่าใช่ ต้องไปเอาบล็อกนั่นลงมาก็ประตูก็เปิดไม่ได้ มันยังไงกัน อ๋อ นี่ ทางนี้ต่างหาก เราก็ไม่ได้สังเกตเลย นี่ทางนี้ ต้องเอาเจ้านี่ดันไป แล้วก็ เอานี่มาตรงนี้ กลับมาไว้ตรงเมื่อกี้ที่เรา แล้วหันพัดลมไปทางด้านขวา เอาบล็อกนี่มา ขึ้นข้างบน มา แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เตรียมลอยขึ้นไป นี่ อ้าว โอเค เราต้อง ไปเอา เพราะว่าประตูเราไม่น่าจะใช่เอาบล็อกแต่น่าจะเป็นเอาเจ้านี่ มา นั่นแหละ ต้องใช้เจ้านี่อีกทีหนึ่ง เพราะว่า บล็อก มันไม่สามารถลอยขึ้นไปข้างบนได้ นี่ต้องใช้เจ้านี่ แล้วก็พาขึ้นไปอีก เอาบล็อกนี่วางไว้แล้วก็ เอาตัวพัดลมนี่ อ้าว ติด อย่าเพิ่งติด นี่ โอเค คราวนี้เราก็พาบล็อกขึ้นไปข้างบนได้ ได้ไหมคราวนี้ โอเค ได้ เรียบร้อย ไป ด่านต่อไปของเรา กระโดดถึงไหมเนี่ย ไม่น่าจะกระโดดถึง ถึงไหม อ้าว โอเค เราลืมไปว่าต้องใช้ อ๋อนี่เอาใหม่ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ตรงนี้เลย ไม่เป็นไร เราเข้าใจแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง นี่ต้องดัน เจ้านี่ไป อีกนิดนึง แล้วก็ ขึ้นไป กระโดดลอยขึ้นไป เอาบล็อกนี้ลงมา แล้วก็ เอา ลืมเราต้องใช้เจ้าพัดลมนี่ อีกหลายครั้งในการ ให้ตัวเราลอยขึ้นไป ดันเข้าไปนั่นแหละ คราวนี้ก็ ไปเอาบล็อกนี่มา นี่ อย่าติดได้ไหม เราจะไปกันแบบรวดเร็ว ขึ้นไป ขึ้นไปนั่นแหละแล้วก็ ลอยไป โอเคมาคราวนี้ เอาอันนี้เราใช้อันนี้ไปเตรียมไว้ก่อนเลย เราเตรียมไว้ตรงนี้ก่อนนี่ แล้วก็ นี่มา เอาพัดลม อันนี้มาดัน บล็อกลงมา หมุนหมุนหมุนมาทางนี้ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้ หมุนไปอ้าว หมุนอีกนิดนึง ทำไมหมุนช้าแบบนี้เนี่ย นั่นแหละมา คราวนี้น่าจะเป็นการใช้ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ดันเลยคราวนี้เราใช้วิธีการดัน ขึ้นไป นั่นแหละ แล้วก็อ๋อนี่ เราใช้ตัว นี่ไม่ใช่ใช้ ใช้พัดลมนี่ในการดันให้เราไปให้เร็ว มานี่ประกอบตรงนี้ เลื่อนไปข้างในนิดนึง นั่นแหละนี่ ประกบใช้ชิดนิดนึงอ้าว โอเคคราวนี้พอแล้วใช่ไหม <laughs> ยังอีกนิดนึง ไปข้างหน้านิดนึง ช่วยหมุนไปข้างหน้านิดนึง หมุนไปข้างหน้านิดนึง นั่นแหละ แล้วก็ กระโดดนะ เรียบร้อย ด่านต่อไป กระโดด อ๋อนี่ รอจังหวะไม่พัดลม แล้วก็ โอเค ผ่านไปได้หนึ่ง step step ต่อไป โอเค คราวนี้คือ ยังไงอีกอ้าวไปเจอโอ้ย คราวนี้เราเจอนินจา เฮ้ยเฮ้ยหลบ อะไรอะไรโอ้ย เก่งนักใช่ไหม เข้าใกล้ไม่ได้เลยโอ้ย เฮ้ยวิ่งหลบหลบ มันปาดาวกระจายโอ้ยมีการหายตัวได้ เก่งนักใช่ไหมโอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว หลบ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  โอ้ย เข้าใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย มันเก่งจริงเจ้านินจานี่ อะไรอะไร เข้าใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้มันเก่งจริง นี่ เก่งนักใช่ไหม คราวนี้อะไร คราวนี้เรา อ๋อนี่ ดันนี่มาแล้วก็ หวังว่าจะไม่เจอเจ้านินจานะเพราะว่า เจ้านินจาค่อนข้างพิ้วจริงๆยากเหมือนกันนะเนี่ย หลบยากมาก ไปเอา ไปกัน นิดนึงโอ้ย นิดนึงก็ไม่ได้นะ นี่เราประกบเลย เอาลงมา ถ้า ดึงลงมาอ๋อ ยังไงกันคราวนี้ก็ คราวนี้ใช้วิธีการยังไงกัน เดี๋ยวนะอ๋อ อันนึงวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม อ้าว อ๋ออันนี้ก็เลื่อนได้ เดี๋ยวนะ ถ้าต้องขึ้นข้างบนแปลว่านี่ ต้องอันนึงต้องใช้สองอัน แล้วอันนี้คือ อ๋อขึ้นไปเอา โอเคไม่เป็นไรเราไม่เอาเรา คงไม่มีเวลาเก็บเหรียญนั่น เราจะต้องใช้เจ้านี่ลอยขึ้นไปข้างบน เอาทำไมถึงให้เราสองอันอ๋อนี่แบบนี้ใช่ไหม เราต้องนี่แบบนี้ อ้าว เอ๊ะมันก็ไม่ได้สูง อ๋อ เข้าใจแล้ว มานี่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วก็นี่แบบนี้ อ้าว อีกนิดนึงนั่นแหละ ดันเข้าไปแล้วก็มาอันนึง แปลว่าจะต้องเอาอันนึงไปไว้ข้างบน อันนี้เป็นตัว ให้ลม ใช้เป็นการผลักแรงลม เองก็หมุนช้าเหลือเกินนะ นี่อันนี้ นี่ แล้วก็ อ๋อใช้สองเลยใช่ไหม ใช้สองอันใช่ไหมได้ แต่ดีนะที่มันไม่มีเจ้านินจานั่นมา ถ้านินจานั้นมานี่ลำบากแน่นอน ตัวต้องสู้กับเจ้านินจากับเจ้านินจาชุดดำอีก ไม่เป็นไรมา ไปกันไป แล้วก็นี่ ไปลอยไปสิลอย นั่นแหละ แล้วก็ ดันไป อ้าวให้ตรงนะให้ตรง นั่นแหละลงแล้ว แล้วก็ หมุนพัดลมนี่กันไว้ก่อน คราวนี้ก็มา ดึงมา อ้าว โอ้ย เวลาเป็นเงินเป็นทองแล้วเนี่ย เราไม่มีเวลา นะ เข้าใจไหม ช่วยรออยู่ให้ตรงนิดนึงได้ไหมเนี่ย นั่นแหละ แล้วก็ พยายาม มา หมุนอีกทีนึง แล้วก็ อ้าว ทำไม อ้าวโอ้ยลอยลอยลอย แล้วก็ดันอยู่ไม่เป็น ก็ทำไมถึงไม่อยู่กัน นั่นแหละ ก็แค่นั้น คราวนี้ลองดึงมาแบบนี้ดู ได้ไหม โอเคผ่าน แล้วก็ดันไป อย่าหล่นนะ ช้าๆช้าๆไว้ โอกาสมีไม่เยอะ นี่ พยายามดันให้ชิดเข้าไว้นิดนึง นั่นแหละ แล้วก็ไปเอาอีกอันหนึ่งมา มาตรงนี้ โอเค คราวนี้เราสามารถลอยขึ้นไปข้างบน ไปถึงข้างบนแล้ว นี่ ถึงเรียบร้อย คราวนี้ก็เรียบร้อย เราได้มาแล้วเพชร สีแดง เราได้เพชรสีแดงมาแล้วเม็ดแรก โอเค ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ